สำหรับเพื่อนๆที่กำลังหาวิธีการเปลี่ยนรหัสผ่านของบัญชี geforce Experience นะครับ ให้ทำตามผมได้เลยนะครับ โดยที่ผมจะทำผ่านทางเว็บ nvidia dot com ให้เพื่อนๆได้ดูเลยนะ วิธีนี้มันจะเป็นวิธีที่ทำได้ทั้งบนมือถือทั้งบนคอมด้วยนะครับ ก็ให้เข้ามาที่เว็บ nvidia dot com ก่อนนะครับ จากนั้นตรงเมนูทางด้านบนตรงนี้นะครับ กดไปที่รูปโปรไฟล์ตรงนี้ได้เลย แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับล็อกอินเข้าไปให้เรียบร้อยนะครับ ไปยังบัญชีของเรา จากนั้นในหน้านี้นะครับ ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาครับผม ในส่วนของ Security ตรงนี้นะครับ ตรงที่ลูกศรชี้ ให้เรากดไปที่ปุ่มสีเขียวทางด้านหลังนะครับคำว่าอัปเดตได้เลย ในส่วนของตรงนี้ให้เพื่อนๆใส่รหัสผ่านปัจจุบันลงไปอีกรอบนึงครับผม และกดปุ่มเข้าสู่ระบบตรงนี้ได้เลย ในหน้านี้นะครับ ในส่วนของ Password เนี่ยให้เรากดลงไปได้เลยครับผม แล้วก็ในช่องแรกให้เราใส่รหัสผ่านปัจจุบันลงไปอีกรอบนะครับ จากนั้นช่อง New Password กับ Re-enter Password ตรงนี้ให้เรากรอกรหัสผ่านใหม่ลงไปนะครับ ซึ่งรหัสผ่านใหม่เนี่ยผมแนะนำอย่างน้อยเนี่ยให้เราสร้างไว้ แปด ตัวนะครับ เป็นตัวเลขผสมกับตัวหนังสือนะครับ ยิ่งตั้งยากเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นตัวอย่างรหัสผ่านที่ดีไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆลองเอาไปปรับใช้ได้เลย เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็กดไปที่ปุ่มสีเขียวปุ่มเซฟตรงนี้ครับผม เขาจะขึ้นว่าเปลี่ยนรหัสผ่านเรียบร้อยและเด้งเรากลับมาที่หน้านี้นะครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ คราวหน้าเมื่อเพื่อนๆต้องการจะล็อกอินเข้าตัว NVIDIA หรือว่าตัว GeForce Experience เนี่ยอย่าลืมใช้รหัสผ่านใหม่ที่เราได้เปลี่ยนไปด้วยนะครับ โอเค ก็ลองนำไปทำกันดูนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิป แล้วก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ